สวัสดีครับ BigNosis Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผู้เล่น Genshin ทุกคนต้องเคยเจอแน่นอน ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Resin นะครับ ไอตัวเลข 200 ที่มันขึ้นอยู่บนหัวตลอดเวลาเนี่ยแหละ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า Resin เนี่ยไม่พออยู่แล้ว แต่ที่จริงบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะเสียมันไปฟรีๆ โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ วันนี้ผมเลยรวบรวม 7 วิธีที่เรามักจะใช้ Resin กันผิดๆ ชอบพลาดกันมาฝากกันนะครับ ลองฟังแล้วก็เช็คดูว่าคุณเคยทำข้อไหนบ้างนะ ข้อ1นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะครับการฟาร์ม artifact ที่เร็วเกินไปนะทำให้เสีย Resin ฟรีๆได้ ผู้เล่นใหม่หลายคนเนี่ยใจร้อนนะครับรีบลงโดเมนหา artifact เนี่ยตั้งแต่ AR แรกๆนะครับซึ่งมันจะยังไม่ได้ artifact ที่ดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ย artifact เนี่ยควรรออย่างน้อยประมาณ AR 45 ขึ้นไปนะครับถึงจะเริ่มคุ้มนะ2เนี่ยคือการตีบอสเอา Material เนี่ยเกินความจำเป็นนะครับเช่นพวกบอสประจำธาตุต่างๆนะครับที่มันใช้ Resin 40 เนาะบางคนเนี่ยเราตีซ้ำไปเกินนะครับกว่าที่เราจะต้องใช้จริงนะแล้วก็อย่าลืมว่าเวลาตัวใหม่ๆออกเนี่ยมันจะมีพวก quest ด้วยนะครับ quest กิจกรรมที่มีจำกัดเวลาเนี่ยบางทีมันให้พวก Material พวกนี้ด้วยนะแปลว่าเราควรจะทำกิจกรรมให้เรียบร้อยก่อนเนาะที่จะมาฟาร์มต่อกับบอสประจำธาตุนะครับ ข้อ 3 ก็คล้ายๆกันนะครับก็คือพวก Domain Talent Book นะครับก็คือพวก Talent Book ต่างๆเนี่ยบางทีเราไม่ได้วางแผนดีๆนะครับแล้วก็บางทีมันมีกิจกรรมที่ให้ Talent Book ฟรีๆนะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องดูตรงนี้อาจจะต้องคิดตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับ ข้อ 4 นะครับบางทีช่วงที่เราไม่มีเวลาจริงๆเนี่ยเราสามารถ craft ตัว Condensed Resin ได้นะทำให้เราประหยัดเวลาในตอนนั้นแล้วก็สามารถเคลียร์ Resin ได้อย่างรวดเร็วเนาะแทนที่จะปล่อยมันไว้เฉยๆนะ ข้อ 5 คือการที่เราหา Artifact โดยที่ไม่ได้โฟกัสเซตที่ต้องใช้จริงนะครับเพราะเนื่องจากดัน Artifact เนี่ยมันเยอะมากนะครับเราอาจจะต้องวางแผนดีๆเนาะแล้วดัน Artifact เนี่ยมันมักจะมาเป็นคู่ Artifact นะครับ บางทีเนี่ยถ้าเราได้ใช้ประโยชน์จากทั้ง2 Artifact เนี่ยก็จะยิ่งคุ้มค่านะเพราะถ้า Artifact อีกอันเราไม่ได้ใช้เนี่ยมันเหมือน Resin เราหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะตอนฟาร์ม Artifact นะครับ เพราะนั้นบางคนเนี่ยก็อาจจะเลือกเซตที่มันอาจจะไม่ใช่เซตที่ดีที่สุดโดยเฉพาะพวกตำแหน่งตัวละคร support นะครับบางตัวอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้เซตที่ดีที่สุดขนาดนั้นนะ แต่บางเซตอ่ะมันก็จำเป็นจริงๆเพราะว่าสร้างความแตกต่างได้เยอะนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งในตัวที่เราเอาไปคิดดูนะ ข้อ 6 นะครับมันจะมีกิจกรรม Resin Overflow นะครับก็คือการใช้ Resin เนี่ยเพื่อลงตัวดันนะครับบางดันนะครับที่ทำให้มันเสีย Resin น้อยลงประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้คุ้มมากๆเลยเนาะมันก็จะมีกิจกรรมแบบนี้วนมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเสียของไปโดยฟรีๆโดยไม่รู้ตัวได้เนาะใครที่ขาด Resin อยู่ตลอดลองเช็คดูนะครับว่าตัวเองมีทำพลาดข้อไหนกันบ้างเพราะว่า Resin แล้วจริงๆก็เป็นทรัพยากรที่มีค่ามากอันนึงในเกมเลยนะครับเราจะปั้นตัวละครได้ไวได้เยอะขึ้นมากถ้าเราใช้พลาดเนี่ยบางทีเราก็เหมือนโยนของทิ้งไปเลย แต่ทั้งนี้ผมไม่อยากให้เพื่อนๆมองว่ามันจำเป็นต้องคำนวณต้องคิดมากขนาดนั้นนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีความสุขกับการที่เราจะต้องคำนวณต้องคิดให้มันเป๊ะเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเล่นตามสบายได้นะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกในทุกคลิปนะ Genshin มันไม่ได้แข่งกับใครนะ การทิ้ง Resin ให้หายไปอ่ะจริงๆก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าเราอยากปรับเพิ่ม เรามีเวลา เราอยากคิดให้มันดีขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ๆเนี่ย บางทีเราอาจจะไม่รู้ในบางจุดนะครับ ก็สามารถเอาทริคพวกนี้ไปปรับใช้ได้นะ แล้วคุณล่ะเคยใช้ Resin พลาดข้อไหนมากที่สุดนะครับ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ